อืมผมขออัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำแบบนี้ถูกไหมจริงๆก็ มันมันก็โอเคนะแต่จริงๆครูชายอยากให้พวกเรา ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า print นะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้น้องอาจจะยังสื่อสารกับครูชายไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาอันนี้ผมเฉลยก่อนนะครับเริ่มต้นมานายต้องกด connect ก่อน นะ กด connect นะครับเสร็จแล้วรอให้มันให้มันเป็นคำว่าเชื่อมต่อ นะครับสักครู่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหม connect แล้ว นะครับมันจะมีเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วนะใช้คำสั่ง print การใช้คำสั่ง print ก็จะมีตัว p นำหน้านะครับเราแค่กด p ตัวเดียวมันก็จะออกมาแล้วนะครับเราก็เลือกไปที่คำสั่ง print ตามด้วยเคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ เครื่องหมายวงเล็บเปิดมันจะพิมพ์วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนู นะครับหรืออัญประกาศนะครับ กดจะใช้ฟันหนูสองอันหรือใช้ฟันหนูอันเดียวก็ได้นะครับอยู่ที่เราเลยเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้างในนะครับสวัสดีชาวโลก นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ เราก็กด enter แล้วใช้คำสั่ง print ใหม่ นะครับ เรา ชื่อ สมชาย นี่เนาะ แล้วก็ปริ้นใหม่บางคนบอกขี้เกียจพิมพ์ปริ้นถามว่าคลุมดำ ก๊อปวางได้ไหมได้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าในโทรศัพท์เนี่ย ก๊อปก๊อปวางกับพิมพ์ใหม่อันไหนง่ายเนาะ แต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถวางได้ เรามาจากดาววชิ ลาอะไร นะครับพอพิมพ์ทั้งหมดเสร็จปุ๊บเรากด run นะครับเรากด run นะครับ แค่นี้เองนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเสร็จแล้วผมก็ให้เธอแคปจอนะครับโดยการที่ ใช้เทคนิคแคปจอหรือเซฟหน้าจอของแต่ละเครื่องนะครับแล้วก็นำมาส่งผมในชั้นเรียนผมเห็นมีเจ็ดคนนะครับที่เขาส่งมาแล้วก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็พวกเธอเยี่ยมมากส่วนอีกหลายคนที่ ยังไม่ได้ส่ง พยายามลองทำดูนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฝึกในด้านของการใช้ อุปกรณ์น้องด้วยแล้วก็ฝึกในด้านการใช้เครื่อง เครื่องเออการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ วันนี้ ขึ้นคำสั่งไหนแล้วนะครับวันนี้ผมจะให้ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า input และอีกอันหนึ่งคือการใช้ตัวแปร นะครับ การใช้ตัวแปรและ Input นะครับ วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ ผมจะเอาวิดีโอตัวเนี้ยเอาไปวางไว้ในห้องเรียน แล้วก็ให้เธอ ถ้าใครจำไม่ได้ หรือเธอทำไม่เป็น เธอลองมาดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งได้ ผมจะอัพขึ้น YouTube นะครับ เธอสามารถที่จะคลิกดูย้อนหลังได้ ทีนี้มาดูกันว่าการตัวแปรคืออะไรอ่ะผมตัวแปรก่อน ตัวแปรคือตัวที่ในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยคือตัวที่เราเอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลครับ ตัวแปรเนี่ยนะครับก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่า ถ้าเราเรียนทางคณิตศาสตร์ ตัวที่เราไม่ทราบค่า ใช่แล้ว นะครับ ตัวที่เราไม่ทราบค่า เพราะว่าเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย น้องจำไว้อย่างนะครับ เราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราเป็นผู้เขียน ถามว่าเราใช้ไหม บางทีก็ใช้ บางทีก็ไม่ใช้ นะครับ แต่คนที่จะใช้เนี่ยเขาจะชื่อว่า user หรือผู้ใช้โปรแกรม ซึ่งเขามีความต้องการจะเอาตัวเลข ตัวนั้นเอามาทำอย่างนั้น ต้องการที่จะใส่ข้อมูลตรงนี้เพื่อให้ออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวแปรคือตัวที่เราไม่ทราบค่า ในภาษา Python ตัวแปรมีอยู่สองแบบ สามแบบครับ หนึ่ง ตัวแปรที่เป็นตัวอักษร ตัวอักษรนี่นะครับ คือตัวที่เราพิมพ์อย่างเงี้ยตัวอักษร ตัวอักษรไม่สามารถที่จะเอาไปคำนวณได้ สอง ตัวแปรที่เป็นตัวเลข ตัวเลขเราสามารถที่จะเอาไปบวกลบได้ และอีกอันหนึ่งคือตัวแปรที่เป็นค่าเขาเรียกว่าค่าบูลีน หรือค่าที่มีอยู่สอง สองค่าคือค่า true หรือ false ถูกกับผิดนั่นเอง ไอตัวแปรบูลีนเนี่ยนะครับ หรือตัวแปรที่เขาเรียกว่าถูกกับผิดเนี่ย เราจะเอาไปใช้งานเมื่อเราใช้คำสั่งเงื่อนไข ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเงื่อนไข เนาะคงจะประมาณอีกสักสองอาทิตย์ น้องจะได้เรียนเรื่องของเงื่อนไข ทีนี้ ในการเปิดตัวแปรเนี่ย ภาษา Python เนี่ย เราใช้ ภาษา คำในภาษาอังกฤษเนี่ย แทนลงไปได้เลย หรือแค่พยัญชนะตัวเดียว เช่น A B C อย่างนี้ก็ได้ในการเปิดตัวแปร นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าถ้าเราจะรับค่าเนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าเราจะรับค่าเนี่ยเราจะเขียนว่าอย่างไรบ้าง ทีนี้น้องกลับมาดูที่จอภาพเราต่อนะครับ เราจะเอาบล็อกขึ้นมาใหม่หนึ่งบล็อกเพื่อที่จะลองรับค่าดู อ่ะทีนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราเปิดตัวแปรมาตัวหนึ่ง ผมให้ชื่อว่า A ตัวแปร ตัวนี้ชื่อว่า A นะครับ มันเหมือนกับเราสร้างเขาเรียกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลมาหนึ่งพื้นที่ โดยที่พื้นที่เก็บข้อมูลนั้นเนี่ย มีชื่อกล่องหรือชื่อห้องว่า A นะครับ A เท่ากับ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับ เพื่อที่จะเอาค่ามาใส่ A นะครับ เช่น A เท่ากับห้า เอาใส่ตรงๆนี้เลยนะ เอาเอาเลขห้าเนี่ยไปใส่ค่าตัวแปร A นะครับ ทีนี้ผมลองดูนะครับ ผมลอง print A ดู P R I N T print นะครับ เสร็จแล้วตามด้วย A ตอนนี้ผมยังไม่กด run นะครับ น้องคิดว่ามันจะพิมพ์ออกมาว่า อะไรครับ พอเรากด
ห้าครู
เลขห้าไหมอ่าน้องลองครูชัยจะลองกดดูนะครับ กดรันดู เห็นไหมครับ มันจะพิมพ์ห้าออกมา เอ้าครูมันไม่พิมพ์ A เหรอ ไม่ใช่ครับ มันพิมพ์เราบอกว่าให้พิมพ์ค่าที่อยู่ใน A แต่เรากำหนดค่าไว้ว่าเลขห้าเนี่ยคือ A นะครับ ไม่งงนะ ไม่งงนะ ต่อไปทีนี้ถ้ามันเป็นตัวอักษรล่ะ เช่น ผมให้คำว่าสมชาย ใส่ไว้ใน A ทีนี้ผมลองกดรันดูนะครับ ค่าของ A อ้าว ขอโทษครับ เวลาเราจะให้เป็นให้เป็น เป็นข้อความเราต้องมีเครื่องหมาย นิดนึง นี่ขอโทษครับ ถ้าเราต้องการจะเอา คำที่เป็นภาษานะครับ เอาไปใส่ใน A เนี่ย เราต้องมีเครื่องหมายเขาเรียกว่าอัญญประกาศเปิด หรือเครื่องหมายฟันหนูครอบไว้ด้วย นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนคำว่าสมชายเลย เพราะฉะนั้นคำว่าตัวแปรเนี่ยคือตัวที่ไม่ทราบค่า มันเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวเลข เป็นข้อความก็ได้ อยู่ที่เราเอาไปใช้งาน เนาะอยู่ที่เราเอาไปใช้งาน ทีนี้ถ้าเราจะเอาตัวแปรมาบวกกันล่ะ ได้ไหมอ่าต่อนะครับ ผมเอาบล็อกใหม่ขึ้นมา ผมให้ตัวแปร a เท่ากับ แปด แบบนี้นะ เสร็จแล้วผมต่อนะครับ b เท่ากับ a บวก ห้า พอกดรันน้องคิดว่าตัวเลขอะไรจะออกมาครับ
สิบสามครับ
สิบสามนะ เดี๋ยวผมจะลองรันดูนะครับ อุ้ย ขอโทษ ผม ผมไม่ได้กดคำสั่งปริ้นขอโทษครับ เอาใหม่ P R I N T อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะผมลองรันดูนะครับ B เห็นไหมครับ ค่า สิบสาม จะออกมา เพราะฉะนั้นตัวแปรเราเอาไปบวกลบคูณหารได้ เด้อ ตัวแปรเราเอาไปบวกลบคูณหารได้ตามปกติ ทีนี้เหมือนกันครับ ครูชายจะลองเอาคำว่า วชิราลัย ใส่ลงไป แล้วใช้สมการเดิมเลยนะ b เท่ากับ a บวกห้า แล้วปริ้น b น้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะบวกกันได้ไหม เออ ลองดูเนาะ เดี๋ยวผมลองกดรันดูนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้น error เลย เห็นไหม มันบอกว่า เฮ้ย ยูจะเอาไปบวกกันได้ยังไง วชิราลัยอ่ะ มันเป็นตัวอักษร มันเป็น string เอ้ย ขอโทษครับ มันเป็น มันเป็น เอ่อ มันเป็น string ครับ นะครับ มันเป็น เอส ที อาร์ มันไม่ใช่ integer มันเป็นข้อความ มันไม่ได้เป็นตัวตัวเลข เพราะฉะนั้น you เอาไปบวกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อความไม่สามารถที่จะเอาไปบวกกับตัวเลขได้ ทีนี้มีคนมาลองอีกว่าครูครับ อย่างนั้นเราเปลี่ยนใหม่ได้ไหม เราลบคำว่าวชิราลัยออก เราใส่เลขหกลงไป เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ แต่น้องน้องดูดีๆนะครับ ในการใส่เลขหก ขอโทษครับ ในการใส่เลขหกเนี่ย ผมใช้เครื่องหมายเขาเรียกว่าอัญประกาศเปิดครอบไว้นะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเลขหกตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับ มันเป็นสตริงหรือเป็นข้อความ เธอคิดว่าข้อนี้มันจะบวกกันได้ไหม ใครคิดว่าได้ยกมือขึ้นเลยครับ ขอดูมือหน่อยจี <laughs> มีไหม เออ ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ ยกมือครับ ไม่ได้ครับ บวกไม่ได้แน่นอน เออ มารุดว่าไง ยกมือไหม เออ รถกำลังงงๆอยู่ อ่ะ ผมจะลองกดให้นะ จึก ไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้เลขหกเนี่ย มันยังเป็นติดตัวอักษรอยู่ เพราะเราเอาเครื่องหมายคอมมาเนี่ยไปใส่เขา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องลบคอมมาออก เลขหกเนี่ยมันจะกลายเป็น integer หรือเป็นตัวเลขเลย เรากด run ปุ๊บ มันจะเท่ากับ สิบเอ็ด เนาะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวแปรก่อนนะครับว่า อ๋อ ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือกล่องที่เราสร้างมาเพื่อที่จะเอาข้อมูลใส่เข้าไป ข้อมูลมีสามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือข้อมูลที่เป็นตัวเลข อย่างที่สองตัวอักษร อย่างที่สามตัวถูกผิด ไอ้ตัวถูกผิดเนี่ยผมยังไม่พูดถึง ผมใช้ตัวเลขกับตัวอักษรก่อน ทีนี้ไอ้ตัวเลขกับตัวอักษรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบวกกันได้นะครับ อันนี้คือตัวแปร อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบบฝึกหัดนะครับ เอาไปวางไว้ให้ใน Google Form เดี๋ยวผมจะเอาโหลดใส่ไว้ให้ เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยนะครับ ออกจากเขาเรียกอะไร เช็คชื่อเสร็จแล้วให้ไปเข้าชั้นเรียนนะครับ รอผมประมาณห้านาทีนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมเอาเก็บไว้ไหนนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปทำในแบบฝึกหัด Google Form นะครับ ว่าสิ่งที่ผมให้ตอบเนี่ย มันสามารถที่จะบวกกันได้ หรือไม่ได้ หรือคำตอบมันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูใน Google Form นะครับ วันนี้ผมก็ประมาณนี้นะ เอาความรู้มาให้ในเรื่องของการเขียนภาษา Python นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเช็คชื่อกัน